ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราก็จะไปโรงแรมกัน โอเคทุกคน ตอนนี้เรากำลังเก็บของอยู่นะ โอเค มันก็จะยุ่งๆหน่อยนะ อาจจะดูแบบเวียนๆหัวไปหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะออกจากบ้านยายเราเพื่อไปบ้านของเรานะ โอเค เดินไปก่อน ทำไมมันมืดจังเนี่ย ก็มองไม่เห็นแล้ว โอเค มองเห็นแล้ว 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 โอเคทุกคนนะ เราก็จะไปโรงแรมกับป้าแล้วก็พี่นะทุกคน เพราะป้าเราเหมือนมีประชุมที่โรงแรมก็เลยพาเรากับพี่ไปด้วยนะ อุ้ยของตก แตกไหมเนี่ย น่าจะไม่แตกแหละ โอเคทุกคน วิแมว ตกพุงแมวแป๊บ ตกพุง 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 น่ารักมากเลยแมวตัวนี้ ถึงแม้จะตัวสีดำไปหน่อยก็ตามเถอะ <laughs> โอเคทุกคนเรา
ดื้อ
ตอนนี้เราก็เจอพี่นะคุณหันกลับแบบ ไม่รู้หันกลับทำไม และตอนนี้เขากำลังจะไปโรงแรมกันนะ ป้าก็จะเริ่มไปโรงแรมนะทุกคน แต่ว่าก็อาจจะเก็บของยังไม่เสร็จแหละ แต่ก็เตรียมตัวพร้อมไว้ก่อน ตอนนี้กำลังคุยหาขนมนะทุกคน ขนมอยู่ไหนเนี่ย หาขนมไม่เจอ อ๋อ จะเอาอันไหนดี เอาขนมอันไหนดี เอาอันนี้แล้วกันเนาะ เอาออกยากแท้ โอเค ได้มาแล้ว โอเค แล้วก็เดินไปเอาขนมอีกสองห่อนะคุณ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วสามห่อ โอเค เย้ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางออกจากบ้านนะ แต่ก็อาจจะเก็บของไม่เสร็จเหมือนเดิมแหละ <laughs> ก็เหมือนเดิมเลย โอเคทุกคน นี่เรานี่มันเท่จริงๆเลย โอเคทุกคน เราก็จะออกจากบ้านนะ แต่ก็นั่นแหละ มาเล่นกับแมวก่อนนะ เผื่อคิดถึงแมว ทุกคน ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะทุกคน แต่ว่าเราก็จะไปหยิบน้ำนะ สองขวดนะทุกคน เพื่อเอาไปให้พี่ด้วยนะ เพราะว่าพี่อาจจะหิวน้ำ แล้วก็ระหว่างทางเราก็อาจจะหิวน้ำด้วยเหมือนกัน ก็จะเอาน้ำมาให้นะ โอเค เดินไปออกจากบ้านยายอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เข้ามาแล้วก็ต้องออกนะ ถ้าไม่ออกเราไปโรงแรมไม่ได้ทุกคน นี่ ภาคที่โคตรเกรียนนะทุกคน ก็ไม่เกรียนเท่าไหร่หรอกนะ ใช่ไหม ใช่แหละ แสงแดดมันจ้าเหลือเกิน ควรเราจะถือน้ำสองขวดมันลำบากมากเลย แล้วเราก็ถือโทรศัพท์ด้วย แอบแกล้งแมวนิดหน่อยนะ ฮิฮิ มีความสุขจริงๆเลย นะทุกคนเราก็กำลังจะเอาน้ำให้พี่นะ ให้พี่ของเรานั่นเองนะ โอเค ปิดประตูก่อน เดี๋ยวลืมปิดประตูแมวเข้าหมดนะทุกคน โอเค เราก็จะเอาน้ำไปให้พี่เลยเลยกันนะ หาพี่แป๊บ ไม่เจอพี่เหรอ ไม่อะแวะดูแมว <laughs> นี่แวะดูแมวนะคนแมวน่ารักมาก โอเคแล้วก็เอาน้ำให้พี่นะ คนเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราเริ่มเต็มของเสร็จแล้ว โอเคนะทุกคนเขาตอนนี้นะเราก็เริ่มเตรียมของอะไรเริ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยสัก 100% นะ ตอนนี้ยังเหลืออีก 98% ที่ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย คือเสียงตอนพูดกับตอนพากย์มันต่างกัน นั่นแหละ มันไม่เหมือนกันเลยนะทุกคน มันไม่เหมือนกัน และนี่ก็คือ เอาจุ่มตบกล้องทำไมเฮ้ยทุกคน ทุกคน เราเจอหนอนด้วงทอด ใครที่กินแมลงทอดก็จะเห็นหนอนด้วงทอดใช่ไหมบางร้านอะบางร้านที่จะมีหนอนด้วงทอดนะทุกคน ก็จะเห็นเป็นรูปร่างแบบนี้แหละ <laughs> มันก็หน้าตาทำไมขาชี้เด่งงั้น ไม่รู้ มีหน้าตา กลับมาเหมือนเดิมแหละโอ๊ยเดี๋ยวจะ โอเคหนีบแขนไว้ก็ได้
มาขึ้นรถ
โอเค พี่ โอเค ตอนนี้กำลังขึ้นรถนะทุกคนโอ๊ยเอียงข้างด้วยขึ้นรถเลยใช่ไหมแล้วก็กำลังขึ้นรถนะทุกคนโอ๊ยทำไมมันขึ้นยากเลยโอเค นั่งได้เลยเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะลืมของช่วยด้วยลืมของลืมของกันแล้วแมวน่ารัก ลืมของจะได้
เอาโทรศัพท์ไปยัง
เรียบร้อยแล้วนี่เอามาเรียบร้อย
แม่กระเป๋าสะพายไป
หืม ไม่รู้ มีแค่อันนี้เราก็เพียงพอแล้วต่อการดำรงชีวิตในโรงแรมนะ โอเค ขึ้นรถได้อย่างไม่ลืมของ โอ๊ย ได้ไปแล้วที่ชาร์จ
พี่โอพี่บ้าสลืมหนึ่งอย่างนะ
ฮะ
บ้าสลืมหนึ่งอย่าง
ลืมยางเหรอ
เปล่า
โอเค ฮะ
ยัง ลืมก้อนขนสีดำ
เนาะ
ตาแป๋วๆสีเหลืองๆมีขนหน้าอกสีขาว
อือฮึ อือฮึ
และตรงพุง
อือฮึ
มันก็คือ
แมวที่เพิ่งเล่นไปเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว
ใช่
มันน่ารัก ตอนนี้เราก็จะมาแวะกินข้าวตอนเช้าก่อนนะทุกคน เพราะว่าตอนเช้าเราไม่ได้กินข้าวนะทุกคน โอเค เราก็จะกินโจ๊กนะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปกินโจ๊กนะทุกคน หิวมากเลยทุกคน ตั้งแต่ที่ออกจากบ้านมาก็หิวเลย ท้องร้องเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะสั่งโจ๊กก่อนนะ เดี๋ยวเดินไปหาที่นั่งก่อน ที่นั่ง หาที่นั่ง โอเค เดินไปเรื่อยๆนะทุกคน เดินไปตามป้าไปนะ ตอนนี้คือตามป้ากับพี่ไปนะทุกคน ตอนนี้กำลังตามไปอยู่นะทุกคน ตอนนี้ก็เหมือนจะหาโต๊ะเจอแล้วนะทุกคน นี่ไง หาโต๊ะเจอแล้ว โอเค คน และเราก็ได้สั่งโจ๊กเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ตอนนี้เขาก็เริ่มใกล้จะมาเสิร์ฟแล้วนะทุกคน มาดูบรรยากาศรอบๆกันทุกคน นี่ ทุกคนตอนนี้โจ๊กมาแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ซื้อขนมจากเซเว่นมาด้วยนะทุกคน แต่ตอนนี้ เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ทำงานป้าเรานะทุกคน และอะไรรู้ไหมทุกคน เราลืมถ่ายตอนที่ไปซื้อขนมที่เซเว่นทุกคน และคือ อะไรรู้ไหม เราวิ่งแทบตาย แล้วเหงื่อก็แตกด้วยทุกคน แต่ก็ยังโชคดีที่ยังมีแอร์รถยนต์นะ ที่ทำให้เราเนี่ยหายเหนื่อยได้ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ ทำงานของป้าเรานะทุกคน โอเค ไปเลย ดูรถ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะตั้งกล้องนะ ตอนนี้พยายามตั้งแต่ก็ตั้งไม่ได้สักทีนะ โมโหแล้ว เราโมโหแล้วนะทุกคน แต่มันก็ไม่เห็นอะไรหรอกนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ทำไมยังไม่ได้เนี่ย โอ๊ย ได้สิ ทำไมยังไม่ได้ฟ้า โอเค ตั้งตรงนี้ หวังว่าจะได้นะ โอเค ตั้งไม่ได้เหรอ นี่มันกล้องล้ม กล้องล้มเนี่ย ทำไมกล้องล้ม ไม่ ทุกคน ตอนนี้เรา ก็ตั้งกล้องได้แล้วนะทุกคน นี่หวีผมก่อนเลย หวีผมก่อน เพราะใกล้ถึงที่ทำงานของป้าเราแล้วนะทุกคน ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะ ตอนนี้ป้าเราก็กำลังขับรถมาใกล้ถึงแล้วนะทุกคน โอเค เราก็จะเก็บหวี แล้วก็กระจกก่อนนะทุกคน โคตรขี้เลย เคทุกคน ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินมุ่งหน้าไปหาที่จอดรถนะทุกคน ตอนนี้ป้าเรากำลัง หาที่จอดรถอยู่นะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็กำลังรอให้ป้าหาที่จอดรถเสร็จ แล้วก็ รอนะทุกคน รอไป โอเค ตอนนี้ก็ ถึงแล้วนะทุกคน
ไปยังที่ทำงานป้ายัง
ตอนนี้ป้ากำลังหาที่จอดรถอยู่นะ ก็ถือว่ารถก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน ก็โอเคแหละ ตอนนี้เราก็ ใกล้ถึงแล้วนะ ใกล้ถึงที่จอดรถของ เราแล้วนะทุกคน ตอนนี้ป้าเริ่มหาเจอแล้ว โอเค ป้าก็เริ่มจอดเรียบร้อย โอเคนะทุกคนก็ ถึงแล้วนะทุกคนก็เปิดประตูรถออกมาแล้วก็ออกมานะทุกคน โอเคแล้วก็เดินเดินตามป้าไปนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้มาบ่อยนะ แต่ก็มาแหละ แต่ทุกคนบางวันก็มานะ แต่ก็คือไม่ได้มาบ่อยไงทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะปิดท้ายรถนะ สวัสดีชาวโลก <laughs> เล่นอะไรก็ไม่รู้อะ นะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินตามป้านะทุกคน ซึ่งป้าเป็นผู้นำนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราไม่รู้จักทางสักทางหนึ่งเลยนะทุกคน จำได้แต่ทาง ขึ้นลิฟต์อะ ขึ้นลิฟต์ที่ทำงานของป้าเรานะ จำได้แค่ทางนั้นทางเดียวนะทุกคน เพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะทุกคน ตอนนี้เราก็ ขึ้นบันไดนะทุกคนตามป้าไป คือตอนเนี้ย เราก็ตามป้าไปอยู่นะทุกคน ก็ทุกคนที่ทำงานของป้าเราเนี่ยก็ ถือว่าอากาศดีอยู่นะทุกคนถ้ามาเช้าๆแต่ถ้ามาสายๆเนี่ยรับรองแดดประเทศไทยทำให้คุณผิวไหม้ได้นะทุกคน นี่ก็เดินเดินตามป้าไป ตอนนี้เราก็ได้ถึง จุด ที่ เราคุ้นๆนะทุกคน ตอนนี้เริ่มคุ้นแล้ว แต่ก็ทุกคนไม่เห็นหรอกว่าจุดไหนนะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราถ่ายแต่เท้าไง <laughs> ไม่รู้ว่าถ่ายทำไมนะทุกคน แต่ตอนนี้เราก็เริ่มถึงแล้วนะทุกคน ใกล้ถึงลิฟต์แล้ว ก็เดินตามป้าไปนะทุกคน โอเค ถึงแล้ว นะทุกคน ตอนนี้ก็นี่ไงลิฟต์ ตอนนี้ก็จะเข้าลิฟต์นะทุกคน ป้าก็มากดลิฟต์นะ โอเค นะทุกคน
กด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 ขึ้น
เดินเดิน โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเข้าลิฟต์แล้ว ได้เข้าลิฟต์แล้ว คน โอเค ตอนนี้ลงชั้น2ลงชั้น1ถึงชั้นเราแล้วนะทุกคน ถึงชั้น1แล้ว คือตอนนี้เราอยู่ชั้น1ไง เราก็ ถึงแล้ว ตอนนี้ประตูลิฟต์ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน โอเคก็เข้าไปเลย นะทุกคน บรรยากาศในลิฟต์ก็ แปลกๆนะทุกคน คือทุกคนเป็นป้าตอนที่เข้าลิฟต์เนี่ยมันจะดูเหมือนแบบพื้นมันแบบบุ๋มไปอ่ะ แล้วตอนที่ลิฟต์ขึ้นมันจะดูแบบ
ไม่ยอมกด
ใจเต้นอ่ะ หัวใจเต้นอ่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้หัวใจเต้นไง ใครเป็นบ้างทุกคน
น้องไม่ได้กด
ถามหน่อย
กดฉัน
โอเค ตอนนี้ก็ กดชั้น4นะทุกคน แล้วก็ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงชั้น4แล้วเย่ ทุกคน โอเค ประตูลิฟต์ได้เปิดแล้ว เพราะว่าถึงชั้น4แล้วนั่นเองนี่ ทุกคน โอเค เดินไปกันเลย เดิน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  เดินตามป้าไปนะทุกคนเพราะเราไม่รู้จักห้องที่ป้าทำงานอยู่นั่นเอง <laughs> ก็คือมาไม่ได้บ่อยไงแต่พี่เรารู้จักเพราะพี่เราก็มาบ่อยนะทุกคน โอเคก็เดินเดินเดินไปตามป้าไปนะทุกคนตามป้าไป โอเคเราไม่รู้อะไรเลย ตอนนี้ได้เข้ามา ในที่ทำงานของป้าเราแล้วนะทุกคนโอเค เดินไปเลยจ้าเดินเดินอยู่นะทุกคน ตอนนี้ได้มาถึงแล้วเปิดไฟสว่างจ้าเลยนะทุกคน โอเคตอนนี้ก็วางของอะไรให้เรียบร้อยนะทุกคน
เหมือนอะ <laughs> ตัวนี้หน้าเหมือนพี่เลย
มีตุ๊กตาหมีด้วย
และนี่ก็คือที่
ใช่ตุ๊กตาหมีป่ะเนี่ยรู้ตุ๊กตาสิงโตอันนี้ก็ไม่รู้นะทุกคน
โต๊ะทำงานของป้า
ก็ช่างมันไปนะทุกคน
ทำไมมันมีสติกเกอร์เต็มหมดเลย
โอเคทำไมคอมป้าเรามีสติกเกอร์ติดเต็มหมดเลยเนี่ย
ดูดิสติกเกอร์เต็มหมดเลย
สงสัยติดเพื่อประดับให้สวยงามเลยมั้ง ก็ไม่รู้นะทุกคน
นี่เราก็จะเดินเล่น
โอเคก็จะถอดรองเท้านะทุกคน
อะไรนี่
พี่เราถอดแต่เราไม่ถอด นะทุกคน ถอดหรือไม่ถอดก็ได้นะซึ่งเราก็ไม่รู้อะแล้วก็ใส่ไป นะทุกคน
ว้าว
ก็เดินเดิน เดินตามพี่นะ
ประตู
แล้วพี่ก็เดินตามป้า
ประตูมีประตู
มันคือวัฏจักรชีวิตในการเดินตามนะ
ว้า ว
ทุกคนโอเค
สูงมาก
นี่วิวข้างนอกสวยไหม ก็น่าจะสวยแหละแล้วก็สูงด้วยนะทุกคนประเด็นอ่ะมันสูงอ่ะ
โอ้สุดๆไปเลย
แล้วถ้าตกไปนี่คือแบบมีเข้าโรงพยาบาลแน่เนาะทุกคนโอเค
และตอนนี้ก็เป็นเวลา
เราก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวแถวๆนั้นนะแต่ว่าหน้าต่างมันปิดก็ดีอยู่แล้วนะทุกคนโอเคตอนนี้เราก็ได้มาถึงตัวทำงานของป้าเรานะที่เรา
8:26 แล้ว นั่งเล่นนั่งเล่นนั่งเล่นไป
เพิ่งเดินออกไปเมื่อกี้เองนะทุกคนโอเค
นั่งเล่นนั่งเล่นนั่งเล่น
เดี๋ยวเราก็ถอดรองเท้าก่อนนะทุกคน ตอนนี้เราก็ถอดรองเท้าเสร็จแล้วเราก็จะปูเสื่อนอนนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็ไม่ช่วยพี่เลย
พูดเสือ
<laughs> ให้พี่ปูนะทุกคนเราส่วนเราอยู่เฉยๆนะทุกคนเราก็จะไม่ปูนะทุกคนก็โอเคตอนนี้พี่เราได้ปูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน
แบบ โอเค คุยอย่าง ดึงไป
โอเค จะได้เวลานั่งแล้ว
เอาไปตี
นะทุกคนโอเค ตอนนี้ก็ได้ปูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน
โอเค
พี่เราก็จัดนิดหน่อยนะทุกคนให้มันเข้าที่นะ โอเคได้เวลานั่ง
นี่ นั่งแล้ว
เหนื่อยมากเลยนะทุกคน เหนื่อยจริงๆนะเดินมาเยอะนะ
สบาย
ทุกคนตอนนี้เราได้พักแล้วเย้
สบาย
โอเคนะทุกคน
ชิวๆเดี๋ยว
ตอนนี้เราก็ ง่วงนอนนะเราก็จะนอนเลยนะทุกคน
ก็ พักแป๊บนึงนะ
โอเคเราก็จะนอน
เคพักก่อน
นะทุกคนไปแล้ว โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้วาร์ปมา ลิ้นพันลิ้นพันโอเคนะทุกคน สู่ช่วงตอนเย็นแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็อาจจะเย็นบ่ายๆหน่อยนะทุกคนแต่ก็ใกล้เย็นแหละนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินทางที่ต่อไปก็คือโรงแรมนั่นเองนะทุกคนเย่ เราก็กำลังเดินทางไปโรงแรมนะทุกคนเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับ ออกก่อนนะ คนตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงรถเลยแง่ตอนนี้เราก็รีบเดินอยู่นะทุกคน เดินตามป้านะทุกคนเพราะเราไม่รู้จักสักทางหนึ่งเลย เพราะว่าเราจะหลงไม่ได้นะเดี๋ยวอดไปโรงแรมเพราะป้าเราหาตัวเราไม่เจอแล้วเราก็จะหาตัวป้าไม่เจอแล้วพอเรามาเจอตัวป้าป้าก็ไม่สนใจเรานะทุกคนป้าไปทางอื่นแล้วพอเรามาเจอตัวป้าแล้วอะไรไม่รู้นะคนโอเค เดินไปแล้วถึงรถแล้วนะทุกคน ถึงรถแล้ว นะเย่แล้วป้าเราก็ให้ถือถุงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนซึ่งมันเป็นถุงเปล่านะทุกคน มันคือถุงเปล่าว่า นะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ถึง รถเป็นที่เรียบร้อยก็เปิดประตูรถมาเลย โอเคตอนนี้กำลังขึ้นรถนะมันขึ้นลำบากนะ โอเคชิบ ขึ้นได้แล้วนะทุกคน เย่ เปิดประตูรถก่อนนะทุกคน ตอนนี้ก็ รอป้าให้ รอป้าเข้ามาในรถนะทุกคน
โอเค
และป้าเราก็เข้าไปในรถ เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนและตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วเย่นะทุกคน โอเคนะตอนนี้เราก็กำลัง ว้าวกำลังเดินทางขึ้นลิฟต์นะทุกคนแล้วมันก็หรูมากเลยทุกคนเย่นี่คือพี่เรานะทุกคน พี่สาวเรานี่ โอเคตอนนี้เราก็กำลังเข้าห้องนะทุกคน และทุกคนสงสัยไหมทำไมเราไม่ถ่ายตอนที่ขึ้นลิฟต์ก็เราขี้เกียจถ่ายนะทุกคนโอเคตอนนี้เราก็รอป้าเปิดประตูเข้าห้องนะทุกคนโอ้ห้องหรูนะทุกคนหรูมากตื่นเต้นเลยอะ ว้าวโคตรหรูเลย เปิดไฟ อย่างหรูแล้วทุกคน ว้าวตื่นเต้นมากเลยเย้ ได้ถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยว้าว ทุกคนมีวิวทะเลด้วยนะทุกคน วิวทะเลนะ ถือว่าห้องนี้มันดีจริงๆเลยนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ตื่นเต้นมากเลยนะ
เวลาอลังการ
และเราก็จะไปว่ายน้ำด้วยนะทุกคน
วางกระเป๋าก่อน
เรา ก็เตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วยนะนี่ดีใจมากเลยถึงนี่
ว้าว มาถ่ายรูป
เซ็ตผมนิดหน่อยเราตัดตอนไปตอนกลับเลย คนตอนนี้ก็ถึงเวลากลับแล้วนะทุกคน ที่ปล่อยผมเพราะว่าเล่นน้ำนะทุกคนเล่นน้ำตอนเช้าก่อนกลับนะทุกคน ตอนนี้ก็กลับแล้วนะทุกคน เย้จะได้เจอแมวสักที คือทุกคนเราค้างหนึ่งคืนนะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่รถนะทุกคน โอเค เดินทางเลยนะทุกคน ตื่นเต้นจัง จะได้กลับบ้านแล้ว จะได้ไปเจอแมวแล้ว เย้ คือไปแค่หนึ่งคืนหนึ่งวันนะทุกคน ไม่หนึ่งวันหรอก แค่หนึ่งคืนนะทุกคน เราจะพูดสั้นๆแค่นี้ โอเค โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราได้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่เราลืมถ่ายนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะ โอเค บ๊ายบายทุกคน